ที่ไหนคะ
โคราชครับ
โคราชแต่ตั๋วเป็นยังไงคะ
นครราชสีมา
ทำยังไงทีนี้
อยู่ใครไหน
ที่ไหนคะ
โคราชครับ
โคราชแต่ตั๋วเป็นยังไงคะ
นครราชสีมา
ทีนี้ไม่ได้ดูตั๋วเนาะ
ไม่ได้ดูตั๋ว
เพราะว่ารีบไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็เลยว่าซื้อตั๋วไปผิดที่
ครับ
แล้วทีนี้กลัวไปเข้าเวรไม่ทัน
ครับ
เป็นคนจังหวัดไหนนี่ หนองบัวแดงแล้วไม่เคยไปที่โคราชเหรอ
ไปครับ แต่ผมบอก
บอกเขาว่าไงคะนี่ถ่ายไว้เป็นเผื่อมันผิดพลาดเนาะถ่ายไว้
บอกว่าไปลงโคราช
ลงโคราช
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาไม่ขายตั๋วโคราชให้เขาขายนครราชสีมาเหรอ
ครับ
ทำไงทีนี้ บอกเขาว่าไงคะนี่ถ่ายไว้เป็นเผื่อมันผิดพลาดเนาะถ่ายไว้
บอกว่าไปลงโคราช
ลงโคราช
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาไม่ขายตั๋วโคราชให้เขาขายนครราชสีมาเหรอ
ครับ
ทำไงทีนี้
อยู่ใครไหน
ครับ
ตัวอยู่ใครไหน
เออ
บ่ชอบบ่
ไอ้สุรานารีครับ
อยู่สุรารี อ๋อไปลงเขาลานน่ะไปลงบขสเลย
เห็นบอก
เออ
วันที่เดียวกัน
ที่เดียวกันแหละ
ไม่ต้องตกใจแล้ว
โคราชกับนครราชสีมามัน
มันไม่
เดียวกันนะ
ที่ไหนคะ
โคราชครับ
โคราชแต่ตั๋วเป็นยังไงคะ
นครราชสีมาบอกว่าไปลงโคราช
ลงโคราช
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาไม่ขายตั๋วโคราชให้เขาขายนครราชสีมาเหรอ
ครับ
ทำไงทีนี้